สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุแล้วก็รีวิวของ exo ที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เดี๋ยว เรามา ดูของที่ซื้อจากเซเว่นกันก่อน อันนี้พัสดุเพิ่งได้เมื่อกี้แหละ คือโอนตังให้เมื่อวาน เขาส่งของเมื่อวานแหละ แล้วก็ได้ของวันนี้นะ ก็ไว อันนี้คือของที่ซื้อจากเซเว่นนะคะ คือโปสเตอร์คือแกะแล้วซื้อมาได้สักพักแล้วแหละ ก็ลืมรีวิวนะ จะไม่เปิดดูแล้วกันแค่จะมาบอกว่ามันเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็แบบนี้ นี่นะ แล้วก็ของแถม เป็นแผ่นรองเมาส์ exo เก็บอ่อน แล้วก็ แล้วก็เป็นปฏิทินรวมหลายๆวงเลย สองพันสิบหก ข้างในก็ถ้าใครมีแล้วก็จะรู้นะ จะไม่แกะให้ดูแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจมาก คือเดี๋ยวมาแกะให้ดูตอนจะจบคลิปแล้วกัน โอเค มาแกะพัสดุกันดีกว่านะคะ นี่เป็นสั่งเชือกรองเท้า exo ไปร้านอะไรดู ปั๊บปั๊บ นี่ แกะเลยแล้วกัน ต้องใช้กำลังใจหรอก นี่ ถ้า โอ้ยน่ารักมาก รองเท้าน่ารักเชือกรองเท้าน่ารัก ทุย ของแถมไม่มีนะจ๊ะ ก็เป็นสีขาวแบบนี้ <coughs> เพราะว่าจะใส่กีฬาสีแล้วก็ไปทัศนศึกษาด้วย หวังว่าครูคงไม่สังเกต ว้าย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  ได้ของไวมากเลย เป็นคู่นะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ <coughs> แล้วเดี๋ยวก็จะได้กำไลข้อมือมาอีก เพราะว่าเพื่อนมัน ถามว่าจะเอาไหม ที่บ้านมันเอามาขายอะไรอย่างนี้ ก็เลยสั่งไป เพราะว่าตามเนี่ย ตามเฟซตามเน็ตใช่ไหม เขาขายกันร้อยกว่าบาท แล้วพอมาเห็นราคาแบบเนี้ย <coughs> มันถูก กำไลข้อมือนะ โอเค เชือกรองเท้าที่แรกเราจะสั่งสองคู่อะ แล้วทีนี้มันก็ ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจ ต้องเก็บตังค์ไปทัศนศึกษาอีก เออ ก็เลยสั่งแค่คู่เดียวเชือกรองเท้า เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย ทุย โอเค สั่งของเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้สั่งของ มากนะเก็บไปก่อน <coughs> จะแกะปฏิทินกัน แล้ว ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ โปสเตอร์จะไม่ขอแกะให้ดูแล้วกัน เป็นแบบนี้ ไอคอนนี้นะ หน้าแรกเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ก่อน ก็เซเว่น แล้วก็จะเป็นรวมนะ อันนี้ก็จะมีชานยอล <laughs> ขึ้นด้วย เออ น่ารัก แล้วก็เป็นก็เซเว่น ไอคอน อะไรอย่างนี้ เกลเจน ทู พี เอ็ม ใช่นี่ <coughs> exo อุ้ยน่ารัก ปฏิทิน สองพันสิบหก นะ บี ที เอส Super Junior ข้ามปะวะ ข้ามมั้ง ข้ามเถอะ โอเค ข้ามข้าม เมื่อกี้เปิดข้ามใช่ เพราะมันจะมีวง เอ่อ อะไรนะ วงอะไรวะ Infinite ด้วยแหละ เมื่อกี้เปิดผ่านไปยังหรือเปล่า หรือข้าม อย่างนี้ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันบอกไม่หมดทุกวงนะ มันมีเยอะกว่านี้ ก็ไปสอยกันมาได้เลยนะ ร้อยสิบเก้าบาท ใช่ โปสเตอร์ ก็มีครบสิบสองคนอ่ะ อืม ใช่ แผ่นรองเมาส์ของแถมก็โอเค ก็อยากได้ อยากสั่ง แต่ทีนี้ก็เห็นมันเป็นของแถม ได้มาอะไรอย่างนี้ก็ใช้ เดี๋ยว แต่ยังไม่ใช้ตอนนี้ เรายังไม่เคยรีวิว เอ่อ ไอ้นี่ไปใช่ไหม ตอนนั้นโทรศัพท์พังหรือเปล่า <coughs> หูฟังแบบครอบ ใช่ เดี๋ยวไปมาก่อน นี่ ว่าเราใช้เฟกอะไรเนี่ย นี่นะ จะเป็นหูฟังของคริสแบบครอบนะ ราคาอันนี้เป็นเซลล์สองร้อยเก้าสิบบาท นี่ก็ห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้ว ก็แค่นี้นะ บ๊ายบาย